อ่ะ
แพรว่าออกมา
หนึ่งดีก็ หนึ่งสองสาม
ในข้างบนชั้นสูงนะครับนี่คือชั้นสูงแต่ยังไม่ใช่สูงสุดนะครับหากสูงสุดไม่ให้ขึ้นไป นี่คือหอพิทูลทัศนานะครับมองดูบรรยากาศนะครับข้างๆนะครับ ข้างล่างเก๋งกิน พระที่นั่ง รัชกาลเก้ารัชกาลที่6นะครับ ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ที่เป็นแต่เขาห้ามถ่ายรูปครับ ของรัชกาลเก้ารัชกาลที่6ห้ามถ่ายรูปก็เลยไม่ได้เก็บภาพไว้ นี่หอพิทูลทัศนาเป็นหอสำหรับตรวจการของพระเจ้าแผ่นดินหรือว่า พระราชาเทวดาอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามองลงไปข้างล่างสูงมากนะครับสูงมากดูสิครับ สูงมากนะครับ มีนักท่องเที่ยวเดินอยู่ข้างล่างนะครับดูนะครับเสียวครับ สูงมาก ซึ่งมองเห็นทัศนียภาพรอบๆเดี๋ยวเราจะนั่งรถกอล์ฟ เก็บภาพประทับใจกันรอบๆพระราชวังนะครับ
เดี๋ยวหล่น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 ครับเดี๋ยวหล่นไม่เอา
ซึ่งข้างใน นะฮะประตูทางขึ้นมานะครับ
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนลูก
ประตูทางขึ้นมานะครับ